น้องมายูยิ่งโตยิ่งสวย ไม่แปลกที่พ่อหนุ่มแม่เมย์จะห่วงเบอร์นี้ เป็นอีกลูกคนบันเทิงที่กลายเป็นขวัญใจแฟนๆตั้งแต่เด็กๆ สำหรับน้องมายู ลูกสาวสุดที่รักของหนุ่มกรรชัย และเมย์ ปทิดา ซึ่งเผลอแป๊บเดียวก็โตเป็นสาววัยหกขวบแล้ว เติบโตสมวัย สวยวันสวยคืนออร่าฟุ้ง ได้พ่อกับแม่มาเต็มๆ ซึ่งทำเอาหัวอกคนเป็นพ่ออย่างป้าป๋าหนุ่มเกิดหวงหนักมาก จนอยากจับลูกสาวไปเรียนศิลปะป้องกันตัว และแต่งตัวบ่อยๆ ล่าสุดแม่เมย์ก็ได้โพสต์ภาพลง ไอ จี ส่วนตัว เป็นภาพน้องมายูแจกรอยยิ้มแจกความสดใส ลุกอยู่บ้านง่ายๆสบายๆ แม้แม่เมย์จะบอกว่ามอมแมมจัง แต่ออร่าความสวยกลับบดบังไม่มิด หน้าตาเป็นส่วนผสมของพ่อแม่ที่ลงตัว ไม่แน่ในอนาคตแฟนๆ อาจจะได้เห็นสาวน้อยมายูขึ้นแท่นนางเอกแถวหน้าของวงการก็ได้ค่ะ